สวัสดีค่ะ เคสนี้มีงานยืดผมเคราตินสวยๆมาฝากกันนะคะเคสเนี้ยน้องก็ได้ติดตามแพรวมาจาก TikTok สักพักนึงแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้นัดวันมายืดผมกันนะคะเคสน้องเนี่ยนะคะเขาจะมีปัญหาผมแห้งชี้ฟูนะคะ ไม่มีน้ำหนักนะคะ แต่น้องเนี่ยเป็นคนที่ยืดผมมาประจำอยู่แล้วนะคะ เคสแบบนี้นะคะ เราจะไม่ทาน้ำยายืดตั้งแต่โคนจดปลายนะคะ เราจะทาน้ำยายืดเฉพาะบริเวณผมที่ขึ้นมาใหม่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปรับค่า pH ค่ะ ตั้งแต่โคนจดปลายนะคะ เป็นการฉีดน้ำ pH นะคะ แล้วก็หวีตั้งแต่โคนจดปลายนะคะ เพื่อเป็นการสมานเส้นผมทั้งเส้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการบำรุงสปาร้อนสปานาโนนะคะ ฉบับร้านแพรวนะคะ เพื่อเป็นการผลักวิตามินเข้าสู่เส้นผมนะคะ ให้ผมเนี่ยนุ่มทิ้งตัวนะคะ เสร็จแล้วก็มาไดร์หนีบปกติค่ะ แต่ทีนี้เราจะใช้เคราตินพัดนะคะ ลงแทนการโกกล็อกด้วยน้ำยายืดนะคะ การใช้เคราตินพัดนะคะ จะทำให้ผมเนี่ยทิ้งตัวสลวยนะคะ แล้วก็นุ่มมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ ทุกเคสนะคะ หลังจากที่แพรวยืดแล้วเนี่ยแพรวจะเป่าลมแบบนี้ให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ว่าถ้าลูกค้ากลับไปสระผมที่บ้านแล้วเนี่ยเป่าออกมาแล้วผมจะตรงแค่ไหนนะคะ ใครนะคะที่มีปัญหาผมหยิกชี้ฟูไม่มีน้ำหนักนะคะ ก็อย่าเพิ่งเครียดไปนะคะ ทักมาสอบถามจองคิวกับแพรวได้นะคะ ร้านแพรวเนี่ยอยู่ซอยเปียนนท์นะคะลำลูกกาคลอง3นะคะ ใครสนใจยังไงก็ทักมาสอบถามจองคิวกับแพรวได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
I'll show you.